สวัสดีค่ะทุกคนอาจารย์ต่ายนะคะ วันนี้มารีวิวคิ้ว ปากหลังลอกนะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะ ก็จะเห็นปากนี่ลอกๆเนี่ยนะคะ คือจริงๆอะลอกตั้งแต่วันที่สามไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ วันที่ห้านะคะ ก็คือจะบอกว่าบางทีเนี่ยการลอกของคิ้วปากเนี่ยมันจะมีสองรอบ เป็นสองชั้นบางๆนะคะ คือรอบแรกเนี่ยอาจจะประมาณวันที่สามแล้วก็อีกรอบนึงอาจจะแบบประมาณวันที่สี่หรือห้าอะไรเงี้ย มันจะเป็น สะเก็ดบางๆนะคะ คือบางครั้งมีการลอกสองชั้น ก็ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนแผลทั่วไปบางทีแบบมันมีสะเก็ดแผลสองชั้นนะคะ ชั้นที่สองมันจะบางกว่าชั้นแรกนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยมันแห้งๆแตกๆ คือตอนเช้าเนี่ย อาจารย์ทาลิปมันอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ทาลิปสติกนะคะ แล้วก็ ตอนนี้บ่ายแล้ว รู้สึกว่ามันแห้งๆแตกๆ ก็เดี๋ยวกะว่าจะสครับออกไปนะคะ สครับออก จะเอาสครับตัวที่สครับปากก่อนสักนั่นแหละ มาสครับ นี่ของ ซี เอ็ม นะคะ ที่อาจารย์แนะนำว่าควรจะใช้ตัวนี้สครับก่อนการสักปาก จะสักติดดีมาก ทายาชาก็คือสครับก่อนอันดับแรกเลย แล้วค่อยทายาชาแล้วค่อยสักนะคะ มันจะทำให้การ สักเนี่ยติดดีขึ้นนะคะ แล้วก็คือแล้วจะทายาชาก็ทาแป๊บเดียวไม่ต้องทานานนะคะ มันก็จะแบบชาเร็ว คือทุกอย่างมันจะซึมลงไปเร็วนะคะ ก็แนะนำให้สครับก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะสครับปากที่มันกำลังจะลอกนี่แหละนะคะ ไม่อยากให้มันเป็นขุยๆน่าเกลียดนะคะ ก็สครับได้นะคะ แต่จะให้ดูคิ้วอีกนิดนึงนะคะ คิ้วสวยมาก มีแต่คนชมว่าอาจารย์คิ้วสวยมาก มีแต่คนคิดว่าอาจารย์เขียน อันนี้คือไม่ได้เขียนเลยจริงๆนะ อันนี้คือที่สักไปวันก่อน อันนี้คือลอกแล้วนะคะ สวยมากเห็นไหม คือพอเราสักปุ๊บเนี่ยชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะ คือเช้าตื่นมาคิ้วปากเงี้ย ไม่ต้องมานั่งเติม คือคิ้วมีอยู่แล้ว ปากก็สีแบบสวยอยู่แล้ว แค่ทาลิปกลอสใช่ไหมอ่ะคิ้วนี่คือสวยมาก อาจารย์ confirm แล้วก็มีคน confirm ด้วยว่าคิ้วสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ธรรมชาติมาก คิ้วอาจารย์ก็ลอก ลอกหมดแล้ว เหมือนมีสะเก็ดอีกชั้นหนึ่งกำลังจะลอกอยู่ มันติดขนคิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ ก็แอบคันนิดๆ แต่ก็ ไม่ต้องไปเกาหรืออะไร คือลูบเบาๆแบบนี้ได้นะคะ อย่าไปเกาแรงๆ เดี๋ยวแบบเป็นแผล คือถ้าถ้าสะเก็ดมันหลุดเองไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดไปแกะไปดึงมันอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะทำให้สีแหว่งเนาะ ก็แต่อันนี้คือติดดีมาก ถือว่าติดดีมากแล้วก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวบางคนถามว่าอาจารย์อาจารย์เขียนหรือเปล่า แล้วมาโม้ถ่ายคลิปมาโม้ว่า อาจารย์สักติดดี จะเช็ดให้ดูด้วย cleansing นะคะ เช็ดโชว์เลยแล้วกันนะคะว่า สักคิ้วติดแล้วดีจริงๆ อ่ะ นี่นะ เห็นปะ ขาวใสเหมือนเดิมเห็นไหม นะคะ คือสักแล้วติดดีจริงๆอ่ะนี่ เห็นไหมขาวใสเหมือนเดิมนะคะ คืออันนี้คือสักจริงๆไม่ไม่ได้โม <laughs> ไม่ได้โมแล้วก็ลอกแล้วสวยมากสีสวยมากแล้วก็ติดดีมากด้วยบอกเลยไม่เจ็บด้วยนะคือสักเองชมเองนะคะบอกเลยว่าไม่เจ็บด้วยเป็นเทคนิคพิเศษของอาจารย์ต่ายนะคะสักคิ้วฝุ่น เนี่ยสวยแล้วก็ไม่เจ็บเลยสีสวยมากนะคะเช็ดให้ดูไม่มีการเขียนคิ้วใดๆทั้งสิ้น ติดแล้วเป๊ะอย่างนี้ นะคะส่วนปากเดี๋ยวอาจารย์จะสครับปากเพราะปากมันแบบลอกมันขุยๆไม่อยากให้มันเป็นขุยๆอย่างนี้สครับมันเป็นแบบนี้นะคะเจลสครับ แต่เวลาสครับเนี่ยบอกก่อนว่า จริงๆต้องไม่ให้มันเข้าปากเพราะมันขม เวลาสครับก็ไม่ควรจะพูดนะคะงั้นเดี๋ยวสครับเราจะไม่พูดแล้วนะ ทำให้ดู เรียบร้อยนะคะ คุยครุยลอกออกหมดแล้วนะคะ อันนี้คือปากจริง ไม่ได้ทาลิปใดๆนะคะ อ่ะเช็ดให้ดู ไม่มีนะ ลิปสงลิปสติกไม่มีนะคะ ก็ อาจจะแอบมีขุยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยทาลิปเอานะคะไอ้ทาลิปกลอสเอานะคะ จะบอกว่าชีวิตง่ายมากถ้ามีคิ้วปากครบนะคะแต่อาจารย์ไม่ได้ สักปากแบบ เออไม่ได้แน่นมากไม่ได้ลึกมากคือเทคนิคฝังสีของอาจารย์ไม่ได้แบบเอาแบบโหยเข้มชนิดที่แบบไม่ต้องทาลิปสติกอีกเลยตลอดชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ คือส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบธรรมชาติฉะนั้นแบบไม่ได้สัก แบบแน่นมากนะคะแต่ถ้าใครใครชอบแน่นๆเน้นๆเข้มๆก็เลือกได้นะคะเลือกได้เนาะใครมาสักคิ้วกับอาจารย์ต่ายแล้วบอกว่าอาจารย์หนูขอเข้มๆเน้นๆก็บอกได้นะแต่ส่วนตัวแล้วชอบ ธรรมชาติแบบนี้นะคะดูแล้วแบบ คือเดินไปไหน สมมติว่าหน้าสด นะคะ ก็รู้สึกว่าปากไม่ซีดอ่ะมีสุขภาพดี อะไรประมาณนี้แค่นั้นแต่ไม่ได้อยากให้รู้สึกว่า ทาลิปสติกตลอดเวลาแม้กระทั่งนอนอะไรเงี้ยก็ส่วนตัวเป็นคนชอบธรรมชาตินิดนึงก็เลยแบบจะไม่ได้เน้นแบบเอาเข้มมากนะคะอาจารย์ชอบแบบนี้แต่ถ้าใครชอบแบบไหนบอกได้สั่งได้นะคะก็สนใจมาเรียนหรือสนใจมาสักปากสักคิ้วแบบนี้กับอาจารย์ต่ายนะคะก็ทัก inbox มานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายกันแล้วค่ะต้องไปทาลิปอีกนิดนึงนะคะมันจะได้แบบไม่แห้งนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย